ค่ะ วันนี้เรามาเจอกับลูกค้านะคะ สักลายมือไปแล้วครั้งแรกถุงเงิน
ค่ะ
สักไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็มีโชคนิดหน่อยค่ะหลักพันค่ะ
หลักพันนะ แล้วก่อนหน้านี้มีโชคไหม
ไม่มีเลยทั้งปีเลยค่ะ
อ๋อ ห่างหายมานานแล้ว
จ้ะ
แล้วสักไปนานไหมคะ กว่าจะมีโชค
10 กว่าวันค่ะ
10 กว่าวันเอง
ค่ะ
ดีใจ
ดีใจค่ะ
มีความสุขดูรอยยิ้มนะคะ
<chuckles>
เนี่ยลูกค้าบอกว่า คืออธิษฐานไว้เหรอคะ
จ้ะ
อธิษฐานว่ายังไงคะ
อธิษฐานบอกว่า คือไอเทวดาประจำตัวแล้วก็ ลายสักมือเศรษฐี
อือฮึ
เส้นมือ แล้วก็ เทวดาประจำตัวขอให้ลูกมีโชคมีลาภแล้วก็ ลูกจะมาเพิ่ม
หลักพันนี่แทงแค่10
ไว้
บาทไหม
อืม
น้อยนี่
สองตัวค่ะ
ต่างตัวนะ อ๋อ โอเค ก็มีความสุขดีฮะ
ค่ะ
ก็ได้ทุนคืนแล้วก็เอากำไรจากที่ได้เนี่ยมาต่อยอดให้กับตัวเองต่อนะคะ
จ้ะ
เขาก็บอกสัจจะอธิษฐาน เขาก็ต้องลูกค้าก็เลยอยากรักษาคำพูดที่ตัวเองพูดไว้เนาะ
จ้ะ
เพราะเขาก็ให้ตัวเรามาแล้วนะคะ ก็เลยได้มาเจอกัน ก็ขอให้โชคดีนะคะ ได้จับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้มาเจอกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ